สวัสดีค่ะ พบกับแม่อ้อมอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่อ้อมจะมา แนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนาะสำหรับการเก็บ เก็บเส้นพลาสติกตอนเราจะจบงานชิ้นหน้างานตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เก็บยังไงให้สวยนะคะ แล้วก็เรียบเนียนเนาะ นี่นะคะ มาเริ่มกันเลย ขั้นแรกนะคะ กรรไกรแม่อ้อมจะใช้เป็นกรรไกรเหล็กนะคะ อันเล็กมันจะพอดีมือกระทัดรัดดีนะคะ เริ่มจากเส้นไหนก็ได้เนาะ อ่า เอาเส้นใกล้ๆดีกว่า เวลาเราจะ เวลาเราจะตัดเนาะ เราก็ดูนะคะว่าขอบที่เราจะเก็บตรงนี้ค่ะ เห็นไหม ขอบที่เราจะเก็บตรงนี้ค่ะ ไม่ให้เลย เวลาเราจะตัดเส้นเนี่ย เราจะไม่ให้เลยตรงขอบเส้นนี้เนาะ แม่อ้อมจะตัดให้ดูนะคะ นี่เห็นไหม ตัดแล้วแม่อ้อมก็จะทำให้เขาแบบมีมุมโค้งนิดนึงเพื่อความสะดวกในการสานนะคะ เห็นไหมจะตัดแบบนี้ทุกเส้นเลยนะคะ เห็นไหมคะ จะตัดมุมนึงให้เป็นมุมโค้งนิดนึงนะคะ แล้วก็อีก อีกมุมนึงก็จะเป็นตรงธรรมดาเห็นไหมคะ เส้น เส้นที่เราตัดนะคะ ก็จะไม่ให้พ้นจากขอบเส้นที่เราจะเก็บไว้ข้างในนะคะ เห็นไหม แล้วก็ทำการเก็บเส้นได้เลย เห็นไหมคะ เวลาเราเก็บเส้นเนี่ยเขาก็จะไม่โผล่ออกมาเนาะ นี่ สวยเรียบเนียนแบบนี้เลยนะคะ ทำไมแม่อ้อมถึงแนะนำให้เรา ตัดขอบโค้งมนแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เก็บไม่เกินเส้นที่เขาจะโผล่ออกมาอย่างนี้นะคะ เพื่อที่ว่า เส้นพลาสติกที่เราเก็บเส้นน่ะ เขาจะได้สอดเข้าไปลึกเกือบจะถึงตรงขอบที่เราเก็บซ่อนไว้นะคะ เขาจะไม่หลุดง่ายค่ะ เพื่อเพื่อความแน่นหนาแล้วก็แข็งแรงคงทนของ ของปลายที่เราเก็บซ่อนเส้นพลาสติกไว้อย่างนี้นะคะ นี่ เห็นไหม พอเวลาเราเก็บเส้นน่ะ เขาจะไม่มีปลายโผล่ออกมาเลยนะคะ เราก็จะเก็บเส้นไปเรื่อยๆทั้งใบเลยเนาะ รอบใบเลยนะคะ แล้วก็จะได้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วก็แม่อ้อมจะมาทำคลิปสอนเนาะ เดี๋ยวจะหาเวลาในการทำคลิปสอน อ่า ทำกระเป๋าให้ได้รับชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ